ก็ถ้าเห็นในภาพนะครับ คืออันนี้จะเป็น ภาพอธิบาย supply chain นะของ การ สินค้าอุปโภคบริโภคแล้วกันที่เป็นสินค้าส่วนใหญ่ที่ซื้อขายกันในประเทศไทยนะครับ คือจะเห็นว่าการโอนถ่ายสินค้าเนี่ยมันมีหลายปาร์ตี้มาเกี่ยวข้องเนาะ มันก็จะมีทั้งผู้ผลิตนะครับ ที่เป็นโรงงานผลิตใช่ไหมครับ เวลาผลิตเสร็จก็ส่งสินค้าไปเก็บที่คลังสินค้านะครับ แล้วก็ ส่งต่อไปที่ distribution center หรือไปที่ retailer ที่เป็น DC แล้วก็ไปขายที่ store นะครับ ซึ่ง ถ้ามองอย่างเงี้ยก็คือ supply chain มันมีหลายปาร์ตี้เกี่ยวข้องแล้วค่อนข้างจะซับซ้อนเนาะทีเนี้ยถ้าทุกปาร์ตี้เนี่ยซื้อพาเลทใช้เองนะครับมันก็จะมีอาจจะมีปัญหาเรื่องเวลาคุณโอนถ่ายสินค้ากันอย่างเช่น เจ้าอย่างเช่นคุณผลิตเสร็จคุณจะโอนไปที่สมมติว่าคุณผลิตโรงงานคุณเสร็จคุณจะส่งไปที่ DC ของสมมติว่า Tesco Lotus อย่างเงี้ยแล้วเป็นพาเลทของคุณเอง คุณส่งไปปั๊บ คุณก็ต้องไปติดตามนำกลับนะครับหลังจากที่เขาใช้งานเสร็จเนาะซึ่ง ถ้าพูดในแง่ของความสะดวกเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะ วุ่นวายในการที่จะติดตามพาเลทที่มันจะวิ่งไปตั้งแต่ต้นจนไปจบที่ผู้บริโภคที่ store ของ Tesco อย่างเงี้ยครับ มันจะไปหลายต่อแล้วคุณจะต้องติดตามเอา พาเลทตัวนี้กลับมา ใช่ไหมครับซึ่ง มันก็จะมีความยุ่งยากลำบากและมีโอกาสที่จะสูญหายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยเกิดระบบเช่าขึ้นมา ซึ่ง ระบบเช่าเนี่ยก็คือว่าผู้ให้เช่าพาเลทนะครับยกตัวอย่างเช่นบริษัทเชฟเนี่ยก็ให้เช่าพาเลทก็คือ ลูกค้าที่เช่าก็จะมีตั้งแต่ผู้ผลิตเนาะแล้วก็ ผู้ที่ขายหรือกระจายสินค้านะครับก็จะเช่าพาเลทก็คือเปิด Account กับบริษัทเชฟนะครับแล้วก็เบิกไม้พาเลทไปใช้นะครับซึ่งสมมุติว่า โรงงานหนึ่งผลิตสินค้าเสร็จนะครับเอาใช้พาเลทเชฟตั้งแต่วัตถุดิบ เอาพาเลทเอาสินค้าใส่พาเลทนะครับแล้วก็ เคลื่อนย้ายสินค้าพร้อมพาเลทเนี่ยไปให้อีกฝ่ายหนึ่งซึ่งเป็นฝ่ายที่เอาสินค้าไปกระจายเนี่ย ก็สามารถจะโอนย้ายพาเลท ระหว่างบัญชีของผู้ผลิตไปหาบัญชีของ ผู้กระจายสินค้าได้เลยนะครับโดยที่ ก็ ผู้ผลิตก็หยุดจ่ายค่าเช่าแล้วก็ผู้กระจายสินค้าก็จ่ายค่าเช่าต่อ นะครับแล้วพอผู้กระจายสินค้าเนี่ยใช้พาเลทเสร็จ ส่งไปขายที่ store นะครับแล้วคืนพาเลทเปล่าเนี่ยก็สามารถคืนพาเลทเปล่ากลับมาหาบริษัทให้เช่าพาเลทได้แล้วก็หมุนเวียนกลับไปใช้ต่อ นั้นทุกคนก็ไม่ต้องกังวลว่าพาเลทของตัวเองไปไหนนะครับเพราะว่าเจ้าของพาเลทก็จะเป็น ผู้ให้บริการเช่าเนี่ยจะเป็นเจ้าของพาเลททั้งหมดครับ
ค่ะ
เพียงแต่หน้าที่ของผู้เช่าเนี่ยก็คือต้องทำหน้าที่ในการที่ บันทึก transaction ในการรับการจ่ายพาเลทของตัวเองนะครับซึ่งวันนี้คุณเบิกพาเลทไปใช้เท่าไหร่วันนี้คุณโอนย้ายไปให้อีกเจ้าหนึ่งเท่าไหร่ก็ต้องบันทึก transaction นะครับแล้วก็ มันก็จะมีระบบรองรับอยู่ที่สามารถจะดูได้ว่า คุณมีพาเลทคงคลังใช้อยู่เท่าไหร่ นะครับ
ค่ะ
ก็เป็นการหมุนเวียนใช้งานพาเลทนะครับซึ่งมันก็จะ support ในแง่ของ supply chain ที่มันค่อนข้างจะซับซ้อนตรงนี้
ค่ะ นั่นก็หมายความว่าการที่เรา ไม่ต้องลงทุนผลิตไม้เองอะนะคะ
ครับ
เปลี่ยนมาเป็นการเช่าแล้วก็คือจะได้ในเรื่องของการบริการในเรื่องของการซ่อมแซมใช่ไหมคะ
ครับ ครับใช่ครับ
แล้วก็เรื่องของการดูแลบำรุงรักษาอันนี้คือเชฟเป็นคนดูแลถูกไหมคะ
ครับ ใช่ครับ
อืม
ก็ถ้าคุณซื้อพาเลทเองพาเลทก็จะเป็นของคุณเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
มันเป็น asset ของคุณแหละคุณก็มีสิทธิ์ที่จะขายต่อหรือทำอะไรกับมันได้แต่ว่ามันก็จะมีกิจกรรมการซ่อมที่คุณก็ต้องทำเองด้วย นะครับแต่ถ้าเกิดใช้พาเลทเช่าเนี่ย ก็ตัวไหนเสียหายก็สามารถคืนมาให้กับผู้ให้บริการเนี่ยซ่อมให้แล้วก็ตัวใหม่ไปใช้นะครับมันก็ลดกิจกรรมที่มันไม่ได้เกี่ยวเนื่องกับการผลิตสินค้าหรืออะไรที่เป็นธุรกิจหลักของคุณนะครับ
นั้นเพราะว่าถ้าเราซื้อไม้ผลิตหมายถึงว่าถ้าเราผลิตไม้เองนั่นแสดงว่าเราจะต้องมีแผนกซ่อมแซมไม้ผลิตด้วย
ของบริษัทนั้นๆใช่ครับ
แต่อันนี้ก็คือถ้าเราเป็นระบบการเช่าก็คือส่งกลับไปหาที่ผู้ให้เช่า
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วผู้ให้เช่าก็เป็นคนดูแลเป็นคนซ่อมแซม
ซ่อมให้ ใช่
อ๋อก็ประหยัดในเรื่องของ
ใช่ครับ
เรื่องของค่าจ้างแรงงานนะคะ อีกอันหนึ่ง
ค่าจ้างแรงงาน
แล้วก็
เวลาที่ใช้ในการซ่อมวัตถุดิบ
เวลาที่ใช้ แล้วก็การ investment นะคะก็
ครับ
มีทั้ง3ข้อละ แล้วข้อเสีย
ครับแล้วก็
ล่ะคะข้อเสียของการใช้พาเลทเช่า มีไหมคะ
ข้อเสียของการใช้พาเลทเช่า ผมมองว่าเป็น คือในมุมมองผมนะมัน ก็จะมีความเสี่ยงอยู่ว่าถ้าสมมติว่าคุณเช่าไปแล้วคุณดูแลไม่ดีนะครับอย่างเช่นทำสูญหายเนี่ยมันก็จะมีค่าปรับเกิดขึ้น
ค่ะ
หรือว่าใช้พาเลทผิดวิธีแล้วทำมันเสียหาย
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งความเสียหายเนี่ยมันจะมีสองระดับเนาะ
อืม
ระดับที่ทางผู้ให้บริการเนี่ยยังซ่อมให้ฟรี
ค่ะ
กับระดับที่มันเสียหายเกินกว่าจะซ่อมแซมได้อันนี้ก็จะเกิดค่าปรับขึ้นมา
ค่ะ
นั้นอันนี้มันก็จะเป็น มันมองว่าเป็นความเสี่ยงแล้วกันซึ่งจริงๆมันสามารถหลีกเลี่ยงได้ถ้าคุณมีวินัยในการใช้งานมันมากพอคุณไม่จำเป็นจะต้องมาเสียค่าปรับตรงนี้เลย นะครับ
ค่ะ